สวยมากเลยนะครับหาดตรงนี้โอ้โหดูสิ เดี๋ยวผมไปโพสท่า งู ไม่กลับนะฮะ นี่ขากลับเจอ พ่อกับแม่ของเด็กนะฮะ
เจอพ่อกับแม่ของ
นี่แม่ของเด็กที่เราลักพาตัวมาเฮ้ยเต่า
มานี่เลย
เอาเต่านี่นา
มานี่
สวัสดีครับวันนี้เราจะทำ vlog ไปเที่ยวปากน้ำหลังสวนนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ จะมีตลาดนัดทุกวันเสาร์นะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันไป3 คน 1 2แล้วก็
3นะครับ
ไหน3มาหน่อยดิ
3ลุกขึ้นหน่อยนะครับใส่แมสด้วยนะครับ
ขึ้นบนกระบะเลยขึ้นบนกระบะเลย
ขึ้นบนกระบะรถคันใหม่ได้นะครับมีรถคันใหม่ล่าสุดนะครับ
ไป
ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนนะครับ
เราไปเที่ยวกันเถอะ
ไปเที่ยวกันเถอะครับท่านผู้ชม
รถแรงไปเลย โอเคถึงแล้วนู่นตลาดอยู่นู่นข้างหน้านู่น
เฮาได้ฮักกัน อีหลี หากน้องมักคนแสนดีต้องบอกว่าขอโทษ
นี่คือตลาดนัดนะครับ
เป็นคนแสนหล่อ
ตลาดนัด ปากน้ำหลังสวน
คนได้คู่กัน
พอพ้นตลาดนัดไปจะเป็นทะเลนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถไปจอดตรงทะเลนะฮะแล้วก็เดินมาที่ตลาดนัด นี่ ดูความยาวของตลาดนัดดูเห็นไหม ยาวมากเลยครับตลาดใหญ่มากเลยนะฮะ อันนี้คือเรือจำลองจักรีนฤเบศรนะฮะ เห็นทะเลไหม เห็นทะเลไหมครับ นี่คือทะเลปากน้ำหลังสวนนะ ที่มี
โอ้มีคนเล่นนั้นด้วย
ถึงทะเลแล้วนะครับตอนนี้เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะมานั่งตรงหลังรถเนี่ยบังแดดดีนะเนี่ยมันมีแดด เหมือน นี่เขานั่งบังแดดกันนะฮะ โอ้สวนย้อนแสงมาก นี่คือทะเลนะครับบรรยากาศสวยงามมากเลย ส่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือรบนะครับนี่เรือรบ เราก็จอดรถตรงนี้เดี๋ยวมานั่งกินตรงนี้โอเคเลยครับแจ่มมากมากเลยป้าไปตลาดนัดก่อน ไปเล่นตลาดนัดกัน
ด้วยครับ
เอาไปด้วย
ปังปังปัง
ครับตอนนี้ยังไม่ถึงตลาดนะครับเราอยู่ข้างตลาดนะครับก็เป็นสถานที่ที่ ผมถ่าย MV เพลงคิดฮอดเจ้านะครับคือตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับถ่าย MV คิดฮอดเจ้านะฮะ ไป search ดูได้นะครับเพลงคิดฮอดเจ้า ผมไม่สามารถเอามาเปิดในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเพราะว่าเพลงคิดฮอดเจ้านี้ ผมให้บริษัทเบลลีฟนะครับเป็นคนจัดการเรื่องลิขสิทธิ์นะครับถ้าผมเอาเพลงคิดฮอดเจ้ามาประกอบในคลิปใดๆก็คือจะไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ได้นะครับ โอเคนี่ครับ เพลงคิดฮอดเจ้านะครับ ที่ถ่าย MV ของผมนะฮะ ไปต่อไปเราจะไปตลาดกันนะฮะ นี่ครับตลาดอยู่ด้านนี้ นี่
อ้ายอยากบอกกับน้องว่าสิ
นี่ต้องมาเข้าทางนี้นะครับมีจุดคัดกรองมีที่ตรวจอุณหภูมินะฮะ
คือเป็นตาหักแทนนอ โอ้ยคือมาเป็นตาสั่งเอาให้คือเป็นตาหักแทนลา โอ้ยคือมาเป็นตาสั่งเอาให้ อายอยากสิจองแต่ยันเจ้านั้นมีคู่ครองไงก็เลยเห็นได้แค่มอง
เฮ้ยปลา อยากซื้อปลาจังเลย ปลาอะไรอ่ะ ปลากัดเหรอ
ตัวละ10 บาทเลยจ้า สวยที่สุดที่ผมนั้นเคยเจอเธอครั้งแรกผมอยากไปขอคุณแม่แต่กลัวว่าเขา
จะกินไก่แซ่บ
กินไก่แซ่บซื้อไก่แซ่บ
ต้องกินไก่ไม้เดี๋ยวพี่กินไก่แซ่บ
พอรวมกันเนี่ย
เฮ้ย
ถือไว้ หน้าที่ถือแผนกถือ
มันไหนถือได้ไหม
มีของกินมากมายเลยนะครับเดี๋ยวซื้อไปกินนี่มารู้จักกับร้านนี้นะฮะร้านที่ ขายอร่อยที่สุดเลยนะครับร้านนี้ นะครับเป็นร้านของน้านกนะครับกับนาวัดนะครับผม
น้ำมุก
เป็นการทอดลูกชิ้นที่วิเศษมาก
พิเศษพิเศษ
ไหนอ่ะ
เป็นวิเศษเลย
เอาแหนม1อันแล้วก็อันนั้น1อันนะครับ ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวไหม
กินครับ
ข้าวเหนียว3ห่อครับ
เนี่ยเอาเนี่ยไหม
มีเราชนะไหม
ไม่มีไม่ได้ทำ
อ๋อไม่ใช่จะใช้นะจะยืมไปใช้หน่อย
<laughs>
<laughs> โอเค
เอาแหนมอันหนึ่งเหรอ
ครับ
แหนมไม่เอา2 ชิ้นจ้า2 ชิ้น25 บาท
เอา2ชิ้นก็ได้ครับแล้วก็อันนี้ด้วย
อันนี้หมดเลยครับ
ครับอันนี้อันละ15ครับ
นี่คือน้านกนะครับเป็นอยู่ข้างบ้านนะฮะ
คะสวยไหมคะ
สวยมากเลยนะครับแม่ค้าอยู่ข้างบ้านผมเองเลยครับบ้านติดกันเลยนะฮะ
ด่าเก่งไหมคะ
นี่คือนาวัดนะฮะ ทำ vlog ครับทำ vlog ลงช่องนะฮะ
นะอันนี้ไม้หนึ่งนะ กินกับข้าวเหนียว
เอา
คนชื่อน้องกับปากเก่งไหมด่าเก่งไหม
ฮะ เฮ้ยอะไรมากินบนที่นอนเนี่ย บอกกี่ครั้งแล้ว ยัง มานี่ดิมานี่ดิมานี่นี่ ซื้ออะไรอีกอะ ซื้ออะไรอีกอะซื้ออะไรอีกอะ
คืนนี้
จะบ้าไปแล้วซื้อไปทำไม อยู่บ้านก็ตั้ง 3-4 ตัว
นี่เอาไม้เข้ามา
เฮ้ยยายไม้ก็มา โอ้ขายดีมากเลยนะครับร้านนี้เป็นปลาหมึกสดนะครับ เป็นร้านปลาหมึกสดที่ขายดีมากครับมีหนุ่มๆมาซื้อมากครับเพราะว่าแม่ค้าสวยครับ นี่นะครับเพราะว่าแม่ค้าสวยมากครับ ผมคงไม่ได้ซื้อนะครับเพราะคิวยาวเหลือเกินนะฮะ ไปไหนแล้วอ้าว ไปก่อนแล้วเหรอ อยากกินส้มตำเหรอ โอ้โหของกินเยอะมากครับ มีทุเรียนด้วยนะครับทุเรียนอะไรเนี่ย ทุเรียนบ้านเหรอ ทุเรียนบ้านนะฮะ ขายยังไงทุเรียนบ้านฮะ โล50เหรอ
เจ้าชู้คบใครหลายคนอยู่แต่เธอก็ทำให้ฉันได้พบว่าใครอีกคนที่คอยอยู่เคียงข้างกายขอบคุณที่ทำให้รู้ ว่าเธอเป็นคนแบบไหน ขอบคุณ
ครับ วันนี้เราก็ มีของกินแล้วนะครับแล้วก็น้ำนะครับ กำลังเดินดูอีกครับว่ามีอะไร น่ากินอีกนะครับเราก็จะก็ไปกินที่ริมทะเลแล้วเราก็จะไปเดินเล่น ทะเลนะ เป็นไงบ้าง
300
มีอะไรน่ากินอีกบ้างเงาะไหมฮะ
ไม่กินครับ
มีเงาะด้วยนะฮะอ๋อนี่ร้านขายผัก มีสับปะรดด้วย แล้วก็มี น้ำมะพร้าวปั่น นะครับ โอ้โห ก็ของกินมีอยู่เป็นซอยนี้นะครับ ที่เหลือจะเป็นพวกเสื้อผ้าของใช้นะฮะ ทางโซนนี้ไปนะครับตรงที่เราขับรถมานะฮะ เนี่ยจะเป็นโซนของใช้นะครับเราก็จะไม่เดินเราจะเดินแต่โซนของกินเพราะว่าเรามากิน
มากินอย่างเดียวนะครับ
อย่างเดียว เอายำอะไรพวกนี้ไหม
ยำก็ได้ตามใจพี่ท็อปเลยพี่ท็อปอยากกิน
ยำมันเผ็ดไหมอ่ะเดี๋ยว ยำอะไรยำตีนไก่เหรอ
เออยังมีไง
มีแบบถ้วยไหมฮะใส่ถ้วย กี่บาทครับ เอายำตีนไก่นะครับ
ไม่เอาครับ
เอาไหมอ่ะ กี่บาทครับนั่นเมื่อกี้กี่บาทแล้ว เอานี้ด้วยก็ได้ฮะ
ไม่เดียว
ข้าวต้มมัดจิ๋ว ว้าวทุเรียนบ้านอีกแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อข้าวกิน20 บาท
ซื้อโครงไก่ทอดด้วย กินกับยำนะฮะอร่อยมากนะฮะโครงไก่ทอด
อายุนาลานนะ
เอาไปอย่างนั้นนึง
อายุนาลาน
เอาอันนี้
สองอันนะลูก
กลับไปกินนะคะ
สับเลยครับ
ไปกินหรือว่า
กินครับกิน
เอาสองตัวเลยแต่ลูกมีสองตัวนะ ไม่บอก
แต่ไม่
ถ้ากินสองอันจะเยอะนะมันน่ากินนะ ช่วยไปเลย
กินแล้วก็จะมาให้พวกมาไปสั่งตัว
แก
แก
มันวางไม่รู้กี่ตังค์
นี่คือขั้นตอนการสับไก่โครงไก่
พวกพี่สอน
ที่แสนอร่อย
ขาย20จ้า
อันนี้20 บาทนะครับเป็นตีนไก่เราไม่ได้ซื้อนะครับเราซื้ออะไรอ่ะ
ขายดี
โครงไก่นะ
อยู่ก่อนนะ
ไม่เอาแล้ว
นาขวัญ
เปลี่ยนใจ
เดี๋ยวนะคะกินอะไรกันมั้งคะ
ตีนไก่อันนึงตีนไก่
มาถือ ว้าย โอ้มีประกาศด้วย มีประกาศด้วยเลยเนี่ย ไอ้ตายสินี่ประกาศนะเนี่ย โอ้ ประกาศทั้งนั้นเลย ตัวละ40 50ไปก่อน โอ้ปลานิน อยากกินปลานินนะฮะมาเจอเราเจอกันช้าไป ไหนอะ ปลาฉลามเหรอ โอ้นี่ปลาฉลามนะเนี่ย
หายาก ลูกฉลาม
ไปกันเถอะ โอ้มีปลากระเบนด้วย ปลากระเบนด้วย
ปลาเบน
ปลากระเบนเหรอเนี่ย เอาเล่นปลาอะไร
หางมันในนี่หางมันจิ้ม
หมาปลาสำลีปลาโอ
นี่ปลาลิ้นหมา
ปลาสำลีปลาโอโอ้
ปลาสำลี
เลย
ปลากระเบนเข็ม
ไม่ใช่ลูกปลาจองมอง
ปลาอะไรนะครับ จองมองฮะ
หงมอง
จองมอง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  โอ้ ข้าวไข่เจียวนะครับทรงเครื่อง20 บาทโอ้โหสุดยอดมาก
กลิ่นนี้ที่ไร ยิ่งทำให้คิดถึงแม่ กลิ่นอายแห่งรัก ที่แม่ทำให้ด้วยใจ กลิ่นข้าวไข่เจียวหอมช่างเย้ายวนหัวใจ อยากกลับไป กอดแม่ให้ใจอุ่น ได้กลิ่นหอม
สุดแล้วโซนอาหารเราเดินทั่วหมดแล้ว
นี่ก็ไม่ขายข้าวกล่องมากิน
นี่นะครับ เราก็เดินสุดตลาดนะครับ เราเข้าซอยนู้น วนเป็นวงตัวยูนะครับ มาออกซอยนี้นะครับ ก็จะมาโผล่ตรง เรือท้ายเรือพอดีนะฮะ มาทางนี้ก่อนมานี่ก่อน ดูเรือก่อนดูเรือก่อน เราก็เดินไปทางนี้เลยนี่ลัดไปทางนี้รถเราจอดอยู่นู่นนี่เรือนะฮะ อันนี้รถครับอันนี้รถอันนั้นเรือ ก็จะมีจุดประทัดนะครับ ตรงนี้ จุดทำไมก็ไม่รู้ แต่ก็
นั่นน่ะ
สวยยอด นี่คือเรือ
เรือสตาเย่โยโย่
ครับเราไม่ขึ้นไปนะครับวันนี้ เพราะว่าหิวมากแล้วเดี๋ยวไปกินอาหารที่ริมทะเลแล้วก็ไปเดินเล่นริมทะเลนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ มีคนอยู่ข้างบนด้วย ไปลงกับใครเนี่ย โอ้ยตายสิ
ยังไงเรามองเห็นรถจิ๋วนะ
โอ้ดูสิ เราพ้นตลาดมาแล้ว ในรถเราจอดอยู่ไหนฮะ
นั่นนะครับอ้าว
ไหน
แล้วเราเตี้ยเกินไป
โอ้โห ท้องฟ้าสวยงามมากครับผม
ได้กลิ่น
มีโขดหินอยู่ตรงนี้ด้วย ระวังสะดุดนะ
คิดถึงแม่ กลิ่นอายแห่งรักแท้ ที่แม่ทำให้ด้วยใจ กลิ่นข้าวไข่เจียว
เรามากินกันเถอะแกะดิโทกินคนเดียว มาถึงกินก่อนเพื่อนเลย
หิวอ่ะ
เดินกลับเลยนะ
อยาก
แต่มันหิวอ่ะ
กอดแม่ให้ใจอุ่น
โอ้ไม่แกะไม่อะไรให้เลยโธ่
คนไม่รู้ครับ
ขยะอย่าทิ้งนะครับ รวมไว้ในถุงนะครับ
ครับ
อยากกลับไป
ไม่มีใครกินอันนี้นะฮะ
กอดแม่
ผมก็จะกินเอง ถุงขยะมาสักอันดิ
ต่อไปก็ไม่มีใคร
ผมก็เหนียวนะ
เอามา เอานั้นมา โอ้โห โอ้โห บีม กินข้าวเหนียวฮะ
อย่างน้อยโหเรากินขวด
ยั่วเลยครับ
ทางยูทูบเบอร์เขากินกันแบบนี้เพลง
เหรอ ยูทูบเบอร์ เอ้าพี่ว่าเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
หัวใจของฉันมันสั่นไหว ไม่กล้าคิดก็เลย
เพลงที่เราเจ้าครับ ถ่าย MV อยู่ที่นี่นะฮะ
ความในใจไว้ มาจนวันนี้ ที่ใจฉันมีแต่เธอคนเดียวในหัวใจ ก็ไม่รู้ตัวเลย มันเกิดขึ้นเมื่อไห
น่องไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ในใจของฉัน ขอเพียงให้เธอมองเห็น
ดีแล้วที่เรามาเร็ว ถ้าเรามาช้ากว่านี้ จะมีรถเครื่องเสียงมาเปิดตึมตึมตึมแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์เพลงเราก็พูดไม่ได้
แค่อยากที่จะบอกให้เธอรู้
นี่ ดูหน่อย
ไปหมดใจแล้ว
นี่เป็นปลาหลังเขียวนะฮะ
วางไว้ให้ไกล
ยำตีนไก่ โอ้กินหมดแล้วไม่ต้องมาพูดเลย ไม่ต้องมา อวดเลยกินหมดไปแล้วอะ
กับสายลมคำว่ารักมัน
แล้วคนนี้นะครับพยายามจะกินซอสกับไข่
อ่า ได้ แต่ไม่ได้
รู้รักที่ยิ่งใหญ่ให้เธอคนเดียวเท่านั้น คำว่า
อร่อยจริงเลยครับ นี่มีแหนมด้วย ไม่ใช่อั่ว เด็กไม่กินนะเนี่ย มีแหนมด้วยนะ
ใครที่ใด ได้พบเธอในวันนั้นเพียงเธอมาเป็นกำลังใจเธอทำให้โลก
แหนมอีก
ดูสดใสและสวยงาม
แหนมร้านนนก
ความรักของฉันในครั้งนี้จะมีสิ่งที่ยังก็รักก็คือไม่ใช่ระดับ
อร่อยมาก
และจะรักเธอไม่
ผมกินประจำ
สองเราในค่ำคืนที่สวยงาม ว่าฉันรักเธอไปหมดใจแล้วไม่เหลือที่วางไว้ให้ไกล
ยอด
ให้เธอฟังเสียงของหัวใจ ที่ฝากลอย
ถ้าเมื่อวานวันนั้นนะพี่
ลม
พี่รับมา
ลอยออกไป
มาไม่ทันวันนั้นนะ
เครื่องเสียงอย่างดัง
พ่อก็เปิดแข่งกัน
เดี๋ยวกินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรากินก่อน เดี๋ยว กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้เดี๋ยวจะไป เดินลงทะเลนะ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะ
ทะเลแบบว่า
บายครับ บ๊ายบาย
เสียงของหัวใจ
โอ้โห มันมีเพลงอ่ะ
ลอยไปกับสายลม
เพลงนี้พี่ท็อปทำแล้ว โอ้ย วัดแค่มาตับตับเบอร์
อยากให้เธอรู้รักที่ยิ่งใหญ่ ให้เธอคนเดียวเท่านั้นคำว่ารัก
นี่คือชายหาด ดูทรายสิครับ
รักที่ยิ่งใหญ่ ให้เธอคนเดียว
เราจะซูมเข้าไป
ว่ารัก
ว้าว ส่วนนี้ก็กำลังสร้างอะไรก็ไม่รู้นะครับฝั่งนี้ มีรถแมคโครด้วยรถแมคโครด้วยโอ้โห สร้างอะไรอ่ะ ไม่รู้ฮะเป็นแท็กยื่นออกไปเนี่ยนะฮะยื่นออกไปทางเพราะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทะเลเป็นปากน้ำอะครับปากน้ำ หลังสวน ปากน้ำหลังสวน
ให้เป็นคนสำคัญของใจ
สวยมากเลยนะครับหาดตรงนี้โอ้โหดูสิ เดี๋ยวผมไปโพสท่า งู
หัวใจสลายเมื่อเธอเดินไปกับเขา ก็คิดว่าเธอคือรักจริงและไม่เคยจะรู้ว่าเธอเจ้าชู้คบใครหลายคนอยู่แต่เธอก็ทำให้ฉันได้พบว่าใครอีกคนที่คอยอยู่เคียงข้างกายขอบคุณที่ทำให้รู้ ว่าเธอเป็นคนแบบไหน ขอบคุณที่ทำ
ขอโพสอีกสักท่าหนึ่งนะฮะท่าโง่ๆท่า
กับใครอีกคนที่แสนดี
เหยียบปู
มีใครคนนั้น ฉันก็เจอคนคนนี้
เหยียบปูอย่างเงี้ย
ขอบคุณที่ทำให้ฉันเจ็บจนได้พบกับใครคนนี้ที่ทำให้รู้
แหม่ หล่อได้ไข่คนนี้ให้ตายสิ
ก็คิดว่าเธอคือรักจริงและไม่เคยจะรู้ว่าเธอเจ้าชู้
ยังเดินไม่ถึงทะเลเลยนะฮะ
คนอยู่แต่เธอก็ทำให้ฉันได้พบว่าใครคนที่คอยอยู่เคียงข้าง
ดูสิครับ เฮ้ยใครให้เล่นนะเอ้ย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  เอามาเลย นั่นมันของสำคัญนะนั่นมือถือเปียกน้ำหมดแล้วให้ตายสิมีตังค์ด้วยเนี่ยตังค์หาย
กี่บาท
หายกี่บาทแล้วเอาไปกี่บาทล่ะ
3 ล้านบาท
โอ้เอาไปกี่บาท หายเท่านั้นแหละ
2,000
หายเท่าที่เอาไปแหละ
มาใหญ่
ใครเปียกเดินกลับบ้าน ใครเปียกเดินกลับบ้าน โอ้รองเท้าใครเนี่ย ใส่ถังขยะได้เลย โอ้ท้องฟ้ามีเมฆน้อยมากนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ มันสวยงามจริงๆเลยนะครับ ผมเคยมาแถวนี้มันมีให้งมปูด้วยนะฮะ
จะมีแค่บออิงเอลาปี
นะครับรอยเท้าของใครเนี่ย เราจะตามรอยเท้านี่ไปสะกดรอยตาม เฮ้ยเดินลงทะเลไปแล้ว หรือว่าเป็นนางเงือก ให้ตายสิ นางเงือกแน่ๆเลย อ๋อฉันจะนั่งโง่โง่ โง่โง่ไหมเอาไงเดี๋ยวมุมไหนดีวะมุมนี้ดีกว่า
ไอ้โม่
ออกดิ ออกจากเฟรมไปดิ โอ้จะไปนั่งโพสท่าหล่อๆเนี่ย
ไม่เห็นรอเลย
ไปดูดิว่าเต็มเห็นเต็มกล้องไหมเห็นเต็มตัวไหม ไปใช่ไหมไปดูดิว่าเห็นเต็มตัวไหม
เต็ม
เต็มไหม
เต็มเป๊ะเลย
หัวขาดไหม
ไม่
โอเคนี่คือการนั่งโพสท่าเท่ๆแล้วเราค่อยไปแคปหน้าจอเอา นี่อยู่โม่
นี่ไม่ใช่ของน้อง
จะใส่รองเท้า
นี่คือทะเล แวบ เราจะ ลบจะดูเรือจักรีนฤเบศรอยู่ตรงนู้นนะครับให้ตายสิ เด็กนี่วุ่นวายจริงๆเลยเฮ้ยฉันไม่น่าพาเธอมาเลยนะ จะบ้าไปแล้วเด็กพวกนี้ เกะกะลูกหูลูกตาจริงๆเลยให้ตายเถอะเธอนั่นแหละ เธอนั่นแหละ เฮ้ย
ไปครับ
อย่า ฉันบอกนายแล้วว่าอย่าให้ตายสิ อย่าไปอย่างนั้นเอ้ย นายยังมีพ่อนายยังมีแม่ให้ตายสินายอย่าคิดอย่างนี้สิ โอ้โหให้ตายเถอะอ้าว ไม่ใช่เหรอ เดินลงมันเดินลงไปเล่นเฉยๆ
นะ
อ้าวตายแล้ว ให้ใครส่งมาให้ดูดิเอามาดูดิลงมานี่ลงมาอีก เอออะไรอ่ะคืออะไร ส่งมาจากไหน
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย ไหนวะ
ไกลมาก
มันลอยมากับอะไรกับน้ำนี่เหรอกับน้ำทะเลเนี่ยเอาตอบกลับไปดิตอบว่าอะไรมันส่งมาว่าอะไร
ใช่ครับ ส่งมาว่าเราต้องรีบกลับบ้านมีคนมาหา
อ๋องั้นส่งกลับไปว่าเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวนี้แหละ เอาส่งกลับไป เฮ้ยอย่าโยอย่า จะบ้าไปแล้วเหรอลงไปเก็บเลย เขามีแต่โอ้โหไปเก็บ
อ๋อลืมไป
ให้ตายสิใครบอกให้โยนลงไปขนาดนั้น ถ้าเปียกเดินกลับบ้าน เฮ้ยไปแล้วนะกลับแล้วไป กลับแล้วกลับแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ขวดนั้นไม่ต้องกลับแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องกลับแล้วล่ะสิให้ตายเถอะ ฉันไม่อยากให้เป็นเวลานี้มาถึงเลย พบกันคลิปต่อไปแล้วกันนะ <laughs> ให้ตายเถอะ ไอ้เจ้าหมาเอาหมากลับด้วยไหมเอาหมากลับด้วยไหม นี่
มีน้องเป็ดด้วย
ไม่รู้จะทำอะไรกินอ่ะไม่เอาละไม่กลับนะฮะ นี่ขากลับเจอ พ่อกับแม่ของเด็กนะฮะ
เจอพ่อกับแม่ของ
นี่แม่ของเด็กที่เราลักพาตัวมาหุ้ยเต่า
มานี่เลย
เอาเต่านี่นา เต่ามันจะไปไหนเนี่ย
แม่เดี๋ยวมานะ
เอา เฮ้ยบีม เต่ามันจะไปไหนเนี่ยฮะ มันจะไปไหนเนี่ยเต่าเนี่ย ฮะนั่นน่ะมันจะไปไหนน่ะ
มาไม่ตรงจังหวะเลยพี่
แม่มันจะไปไหนเนี่ยอุ้ยเต่าเยอะมากเลย
มีปลาดุกยักษ์เลย
โอ้นี่คือที่นี่คือที่ไหนเนี่ยมีพระด้วย บีมที่นี่คือที่ไหนเนี่ยบอกดิบอกดิ ไม่รู้เนี่ย มีปลาด้วยนะฮะฟิชแคท ที่นี่คือที่ไหนเนี่ยบีม วัดอะไรเนี่ยอยู่ตรงปากน้ำพอดีนะฮะ ปลาดุกตัวใหญ่มากนะครับ ว้าว ไอ้ตายสิ เต่ามันจะไปไหนเนี่ย ที่นี่ อันนี้เรียกว่าอะไรฮะที่ไหนฮะลุงฮะ
ผมก็ไม่แน่ใจผมเพิ่งจะมาเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
เขาเรียกปากน้ำ
และเต่ามันจะไปไหนฮะ
หากินแถวนี้ เขาเรียกปากน้ำตอนนี้
มันจะไปไหนครับเนี่ยเต่า เยอะมากเลยนะฮะ วัดอะไรฮะวัด เนี่ยมีเห็นมีพระอยู่
จะมาเหมือนกัน
เหรอ
จะมานี่
เหมือนกัน
เหมือนกันนะคือจะมา
เต่าแล้ว
เต่ามันจะไปไหน
แต่ว่ารู้ว่าตอน
ฮะ เต่ามันจะไปไหนเนี่ยเอาดูดิ ไปถามมันนี่
เขาบอกว่ามิตรภาพเลยจริงนะ
มิตรภาพ
เขาบอกว่ามิตรภาพด้วย